ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับผมนั่งอยู่กับพี่เอครับซึ่งเป็นผู้ที่ใช้รถประเภท PPV หรือกระบะดัดแปลงนี้โดยตรงนะครับก็เราก็ได้ให้พี่เขามาทดลองขับในแต่ละรุ่น ให้เขาเห็นถึงความแตกต่างของแต่ละรุ่นว่าคนที่เขาขับทุกวันเนี่ย เขาเห็นความแตกต่างของแต่ละรุ่นเป็นอย่างไรแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกภายในความสะดวกสบายในการใช้เนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เอกันดีกว่าครับพี่เอครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่เอครับเป็นไงครับกับการทดสอบทุกรุ่น
ครับ
มีความรู้สึกรูปลักษณ์ภายนอกเป็นยังไงครับแตกต่างกันเยอะขนาดไหน
เริ่มต้นจาก
Fortuner
Fortuner
เริ่มต้นจาก Fortuner
Fortuner รู้สึกว่ามันจะนำสมัย
นำสมัยกว่า
รูปทรงรูปลักษณ์
หรูหรา
หรูหรา เชฟ
เช
โรเลต
ฟเป็นไง
เทเบเซอร์
ออกมานานออกมาก่อนเพื่อนเนาะ
ออกมานานหน่อย
<laughs> ก่อนเพื่อน
มันก็ ล้าไปนิดนึง
ลาไปนิดนึง
ล้าไปนิดนึง
อ่าฮะ
ในส่วนของ Ford บึกบึน ใหญ่โต
ใหญ่โต
ใหญ่โตใช่ครับ
ใหญ่โต แน่นอน มิตซูปาเจโร่
ปาเจโร่ สปอร์ตก็จะออกในแนวสปอร์ต
อืม
ลู่
ดูลม
ลมออกประมาณนี้ ครับ
แล้วก็มาถึงภายในครับพี่ภายใน
ในส่วนของภายใน
ความสะดวกสบายความการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
4 ตัวนี้
ครับ
Fortuner จะกว้างกว่าเขาเลย
FORTUNER กว้างสุด
กว้างสุด กว้างสุด แล้วก็หรูสุด
หรูสุด ดูคอนโซลพี่ชอบคอนโซลของคันไหนมากกว่ากัน
ในใจพี่ก็มีแต่
ในใจ Fortuner
Fortuner แต่ Fortuner รองลงมาก็เป็น Pajero Sport
Pajero Sport
ครับมันจะแน่มันจะกระชับตัวหน่อยคอนโซลกลางเขาจะใหญ่ใหญ่นิดนึง
อ๋ อ
แต่ว่าเวลาวางของนี่มันก็จะลำบากหน่อย
ลำบาก
เพราะมันจะเป็นทรง
อ๋อมันอย่างมัน
มันจะ
วางของไม่ได้มันไหลลง
วางของมันจะมันไหลลง นะครับในส่วนของ
อ๋อ แล้ว
Ford
ฟอร์ด
ก็โอเคนะครับข้างในก็หรูหราเพียงแต่ว่าคอนโซลหน้ามันจะออกสไตล์
ครับ
อเมริกัน
อเมริกันอเมริกันหน่อยมันก็เป็นเหลี่ยมๆอย่างงี้อ๋อก็แล้วแต่คนชอบนะพี่นะ
นิดนึง ใช่ครับ ใช่ครับในส่วนของเชฟ TrailBlazer ก็
เชฟนี่
อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่ารถมันออกมานาน
อ่า ครับ
ก็ มันอาจจะล้าเข้าไปหน่อย
ล้าหลังเข้าไปหน่อย
ล้าไปหน่อยแต่ก็โอเคครับจากที่ทดลองขับแล้วมันก็นั่งสบาย
ครับ นั่งสบาย
นั่งสบายครับ นั่งสบาย
มาถึงกันเรื่องการขับขี่นะเรื่องการออกตัวเรื่องอัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
การขับขี่ ทุกรุ่นคือว่า ถ้าจะแรงสุดก็ต้องเจ้ายักษ์ใหญ่
ครับ
Ford
ฟอร์ด
3.2 200 ม้า
วิ่งดีวิ่งดี
วิ่งดีใช่ครับ แล้วก็ธรรมดา
ธรรมดา
ต้องกินเป็นของธรรมดาใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่
กินเป็นของธรรมดา รองลงมาก็น่าจะเป็น Fortuner
Fortuner
Fortuner เครื่อง 2.8
อ๋อ
ลองลงมา
มีโหมดประหยัดประหยัดลงมาประหยัด
ประหยัดลงมานะครับ
อืม
แล้วก็จะมาเป็น PAJERO Sport
อืม
ตัวนี้เกียร์
เป็นไงพี่เกียร์ 8 speed
ตัวใหม่ 8 สปีด ใช่ครับ
เป็นไงพี่ลองขับแล้วเป็นไง
เวลาเปลี่ยนเกียร์มันจะ smooth มาก ความรู้สึกมันจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ว่าเอ้ยเกียร์มันเปลี่ยนแล้วนะอะไรแล้วนะครับ
อ๋อ เอา นะฮะ
ก็ตัวสุดท้ายก็คือ
นี่ TrailBlazer
TrailBlazer TrailBlazer มีข้อดีอย่างเดียวคือ
คือ
ประหยัด
ประหยัด
ในสี่ตัวนี้ TrailBlazer ประหยัดกับใครสุดใช่ครับประหยัดกับใครสุด
<laughs> ประหยัดสุด พวงมาลัยเนี่ยผมอยากรู้มากเลยว่า คนที่ขับรถอย่างนี้ประเภทนี้เป็นประจำนะครับพี่ชอบพวงมาลัยแบบไหนมากกว่ากันฮะ
ครับ
อย่าง
ชอบพวงมาลัยอย่างไหนมากกว่ากัน
อืม
ถ้าตอนนี้นะครับผมว่าล้ำสุดก็น่าจะเป็น
ครับ
Pajero Sport
PAJERO Sport
TrailBlazer นี่รู้สึกว่าจะหนักกับเขา
หนักหนักหนักกว่าใช่ไหม
หนักกับเขานะครับ ถ้าในส่วนของ3ตัวนั่นก็
พี่ชอบอะไรมากที่สุด
พี่ชอบอะไรมากที่สุดพี่น่าจะเป็น Pajero
ปาเจโร่ฮะ
Pajero
คือเขาไม่เบาไปแล้วก็ไม่
ไม่เบาไม่หนัก กำลังดี
แล้วเวลาเข้าโค้ง
นะครับเวลาเข้าโค้ง ก็
คุมง่าย
จะ คุมง่ายจะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเวลาเราเข้าโค้งแรงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
เข้าโค้งแรงๆส่วนของ
ม ส่วนของฟอร์ด
Ford ก็โอเคนะครับก็ถือว่า Ford กับ Fortuner ก็จะคล้ายๆกันคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน ช่วงล่างอ่ะ
ช่วงล่
คันไหนเป็นยังไงบ้างฮะ
างตอนนี้นะ
ครับ
Ford ก็นิ่ม
ฟอร์ดนิ่ม
Ford นิ่ม
นะฮะ
Fortuner
Fortuner เป็นไง
ครับกลางๆกลางๆนะครับกลางๆไม่ใช
กลางๆไม่นิ่ม จนเกินไปและไม่แข็งจนเกินไป่
แต่ถ้าจะให้นิ่มก็คือ นิ่มและนุ่มแต่ว่า จะเยอะๆนิดๆก็คือ
<laughs>
Pajero Sport
ไปเลยฟอร์ดคือนิ่มนิ่มเกินไปใช่ไหมฮะ
Pajero Sport นิ่มเกินไปใช่นิ่มเกินไป
เวลาขับ
มันนุ่มกว่าทุกรุ่นที่มาด้วยกัน
<laughs> อ๋อ
มันจะนุ่มกว่าถ้าใครชอบความนุ่มความนิ่ม
นุ่มนวล
ก็ Pajero
อืม
นะครับถ้าใครจะแบบ
ส่วน
โหดๆดิบๆก็คงต้องเป็น Ford
อืม
กับFortuner
อืม ไม่นุ่มมากเกินไป
ไม่นุ่มมากไม่แข็งมากไม่อะไรมาก
อืม
แต่ถ้า Ford ก็จะ high technology ขึ้นมา
อ่าใช่
นะครับในการขับในทราย
อ่ามีหิน
ในหินในโคลน
อืมอืมเขามีโหมดมาให้
นะฮะ มีโหมดมาให้ ล้ำสมัยกว่า
อ่า
ทุกตัว
ก็คือใส่ของมาให้เต็มเต็มหมด
ใช่ครับใช่ใช่เต็ม
โอเคเราก็ได้ข้อมูลคร่าวๆจากผู้ใช้จริงกันไปแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอ๋มากครับที่มาร่วม
ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ทดสอบกับเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับพี่เอ๋ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม ครับ